Say hi เพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับยุ้ยบ้านเยอะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยุ้ยจะพามาชมโซนหนองจอกค่ะ ใกล้โรงเรียนเซนเทเรซา เป็นทาวน์โฮมนะคะ สอง ชั้น เนื้อที่เยอะๆเลยค่ะ เนื้อที่ สามสิบหก ตารางวานะคะ สี่ ห้องนอนจุกๆกันไปเลย สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว สอง จอดรถกันไปเลยค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ เป็นหลังมุมนะทุกคน หมู่บ้านณัฐวรรณนะคะ ถนนสังฆสันติสุข สิบแปด ไปค่ะเพื่อนๆ เราไปชมกันในตัวบ้านกันเลยจ้า หลังนี้นะคะ เราปูพื้นกระเบื้องให้แล้วนะคะ เต็มพื้นที่เลย และยังต่อเติมหลังคาโรงจอดรถกันความร้อนให้อีกด้วยนะ และเพื่อนๆเห็นไหมว่าบ้านหลังนี้เข้าออกได้สองทางนะ ทั้งทางข้างบ้านและหน้าบ้านของเรา โซนที่สองก็จะเป็นโซนห้องแรกนะคะ ห้องรับแขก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 เฟอร์นิเจอร์ครบชุดแน่นอน แต่วันนี้นะคะ ยุ้ยมาถ่ายเร็วไปหน่อยค่ะ ยังไม่ได้ประกอบนะทุกคน นี่นะคะ ตรงนี้เห็นไหมมองออกไปก็จะเป็นทางออกของเราข้างบ้านนะ และตรงเข้ามาอ่ะฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนแรกของเรานะ แต่เดี๋ยวเราไปดูข้างๆกันก่อนนะ ว่าเวลาเราเดินออกไปเนี่ย มุมมองจะเป็นยังไง นี่แอนแอนแอนว้าว กว้างมากนะ ตรงนี้เป็นโซนหมูกระทะเนื้อกระทะได้เลยนะทุกคน ไปกันต่อค่ะ ข้างในนะคะ ตรงนี้ตรงๆไปนะ ก็จะเป็นห้องครัว แต่อันนี้จะเป็นห้องนอนแรกของเรานะคะ บอกแล้วว่าห้องของเรานะคะ มีทั้งสี่ห้องเลยทีเดียวเชียว ข้างล่างจะมีหนึ่งห้องนะทุกคน และข้างบนนะจะเป็นสามห้องนอนด้วย แล้วก็มีห้องน้ำชั้นบนด้วยเช่นกันไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ เราไปกันในห้องครัวกันเลยจ้า แต่ก่อนจะไปห้องครัวยุ้ยขอแวะห้องน้ำนิดนึงจ้า ห้องน้ำของเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะ สวยๆว้าวๆกันไปเลยจ้า และนี่นะคะก็จะเป็นห้องครัวของเราซึ่งเราก่อเคาน์เตอร์ให้แล้วนะทุกคน และยังไม่พอแค่นั้นนะ เราแถมทั้งซิงค์นะคะหนึ่งหลุมและฮูดดูดควันพร้อมเตาสองหัวไปเลยจ้า และข้างๆบ้านนะตัวเอง ไม่ใช่ข้างๆสิ ข้างหลังของเราไม่ติดกับใครเลยนะทุกคน บรรยากาศดีสุดๆเลยอะเดี๋ยวยุ้ยจะพาไปชมห้องรับแขกกันอีกครั้งนะคะ ยุ้ยลืมบอกว่าหลังเนี้ย ยุ้ยแถมผ้าม่านให้ทั้งหลังเลย และลมผ่านเข้าจากทางข้างบ้านดีมากๆเลยนะ เพราะเราเป็นบ้านหลังมุมค่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเราไปต่อกันที่ชั้นสองกันเลยค่ะ ซึ่งชั้นสองของเรานะคะ มีทั้งหมดสามห้องนอนและก็หนึ่งห้องน้ำนะคะ นี่ห้องนอนแรกของเรา ว้าวมากทุกคนมันสวยมากจริงๆนะ แถมผ้าม่านให้อีกแล้วเห็นไหม และตรงนี้นะคะก็จะเป็นด้านนอกนะคะ ระเบียงน้อยคอยรักของเรานั่นเอง ทุกคนเห็นไหมเราเตรียมฟูกที่นอนเอาไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบเตียงให้นะจ๊ะทุกคน นี่จะเป็นห้องน้ำชั้นสองของเรานะคะ ซึ่งเราแยกโซนเปียกกับโซนแห้งให้แล้วนะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นอาบน้ำส่วนฝั่งหนึ่งทำธุระส่วนตัวนะคะ อ่างล้างมือไม่ว่าจะอะไรเราก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดแล้วนะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนที่สองของเรานะคะ สวยไหมคะ กว้างมากๆเลยนะทุกคน และติดติดกันก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนี่ไซส์เท่ากันนะคะ และส่วนด้านหลังจะบอกว่ามันไม่ติดกับใคร วิวดีสุดๆเลย ใครดูคลิปนี้แล้วทักมาหายุ้ยได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ บ๊ายบาย